วันนี้เราจะพาทุกคนมา weekend vlog ที่เกาหลีกัน ของจริงคือ so cute มากข้าวเช้าตอน5 โมงเย็น 일식용 어떤 거 사면 될까요? ซึม มีกิมจิ มีข้าวที่สุด 안녕 สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาอยู่กับเบสในช่องของ BESTIE STORY นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมา weekend vlog ที่เกาหลีกัน ก็คือจะมาอัปเดตย่านใดๆอะไรกันก็อาจจะไม่ได้อัปเดตเยอะแยะ ประเด็นคือตอนนี้เราอยู่ที่สถานีซองซู เชื่อว่าทั้งคนที่มีแผนจะมาเกาหลีก็คง research เคยเจอที่นี่แล้ว แล้วฉันก็มาที่นี่บ่อยมาก คือในที่มาซองซูอ่ะเพราะเหตุผลที่ว่าเราจะมาตาม pop-up อันหนึ่งที่เราแบบเป็นแบรนด์ที่เราชื่นชอบก็คือ Glowny นะคือใช้เขามาตั้งแต่ยังไม่ mass ในไทยจนกระทั่งตอนนี้คือ mass หนักมากเนาะเป็น weekend vlog ที่จะพาทุกคนไปตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ว่า weekend เนี้ยปกติเบนทำอะไรบ้างนะคะ ก็ follow follow กันไปเพราะยังไม่รู้อนาคตตัวเองในวันพรุ่งนี้เหมือนกันจะไปอัปเดตว่าตอนนี้เกาหลีมันมีความเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันมีอะไรที่แบบ เพิ่มเติมยังไงบ้างในช่วงครึ่งปีหลังของเกาหลี 2025 นะคะ เวลามาซองซูก็แนะนำให้ออกประตู 2 หรือ 3มาทุกคนจะเป็นประตูที่เป็นแหล่งแบบว่าซ่องสุมของ pop-up ใดๆ อยู่ตรงนั้นกันนะคะ วันนี้นอยนิดนึงคือฉันอะตั้งใจไปสระผมว่าจะทำผมแบบบล็อกสวยๆวันนี้ใช่ไหม แต่ว่าคือเป็นร้านประจำอะเนาะก็แบบรักเขาอะแต่ว่าไม่กล้าแบบไป complain ก็คือบอกเขาว่าอยากทำลอนมาม่า มาม่าช่วงวันนี้คือลอนฟาร่าเลย รอบหน้าจะต้องยื่นเล็บให้มันแบบชัดเจนนะคะ เขาอาจจะมองพลาดไปให้อภัยเขาเป็นร้านประจำเอ้ยตกใจ อีกแล้วกับซองซูทางออกที่ 3 นะคะทุกคน โอเคเราก็จะพาทุกคนไปที่ pop-up ของแบรนด์ Glowny ก่อนนะ ช่วงเนี้ย pop-up คือฉ่ำมาก แล้วก็ย่านที่แบบคนมาเที่ยวกัน ก็ยังจะเป็นย่านแบบฮันนัมซองซูอยู่เผื่อใครแบบว่าเป็นมือใหม่หัดเที่ยวเกาหลีนะคะ ก็มาตามกันได้นะ ถ้าเกิดมาแบบอยากช้อปปิ้งของเกาหลีแบรนด์ที่มันอยู่ครบๆอะไรเงี้ยแล้วก็ฉันต้องแบกในสิ่งที่เรียกว่ากระโปรงกระเป๋าอะไรมาด้วยใหญ่มาก ก็เพราะว่าปกติเนี่ยกิจวัตรของเบสในช่วงวันหยุดอะคือจะมีความแบบว่าต้องไปบ้านแฟนอะไรใดๆนะคะเผื่อยังไม่ได้อัปเดตทุกคนมีแฟนแล้วนะวิเขินอะ ไปเดี๋ยวไปหาอะไรรองท้องแล้วก็ไปช้อปปิ้งก่อนเพราะว่าวันนี้มีเสื้อที่อยากได้ของแบรนด์ Glowny อยู่ แบรนด์นี้นะคะ ก็เหมือนจะเป็นแบรนด์ใหม่ที่แบบขายของกระจุกกระจิกใดๆเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้วยข้างในนะ อุ้ยน่ารักจังเลย มีหลายสาขาอยู่นะทุกคนทั้งซองซูด้วยแล้วก็เหมือนจะมีที่อื่นด้วยเป็นสาขาอื่นด้วยอุ้ยน่ารักอันนี้น่ารักเลยเสื้อผ้าใดๆแล้วก็ขายของแบบกระจุกกระจิกกะเธอเข้าใจปะ และเห็นบอกว่าแบรนด์เนี้ยราคาคือไม่แรงนะคะอันเนี้ย3,000 วอนประมาณแบบ 70-80 บาทอะไรอย่างนี้ก็คือตอนนี้เดินไม่ถึงโกลนี่นะคะเพราะว่าโดนเสื้อตัวนี้ตกก่อนทุกคนให้ทายราคาเท่าไหร่คือช่วงนี้มันร้อนมากที่เกาหลีใช้คือนิยมใส่เสื้อกล้ามกันแล้วคนก็ใส่เสื้อกล้ามกันฉ่ำตัวละ10,000 วอนเธอ200กว่าบาทเอาดิทุบทุบทุบเลยคือในกล้องไม่รู้สวยไหมของจริงคือ so cute มากเป็นแบบสีเขียวแบบน่ารักน่ารักก็เธอแบรนดี้ของแบบเกาหลีปะยังไงดีน่ารักมากเธอเลือกไม่ได้ค่ะสอยคู่ไปเลยตัวละ200กว่าบาทอย่าคิดเยอะอันนี้เป็นแบบผ้าโพกหัวทุกคน feel นี้น่ารักมาก ร้านมีขายพวกถุงทงถุงเท้าน่ารักน่ารักเธอใดๆแล้วก็มีแบบว่าพวก gift shop อะต่างหงต่างหูจิวอะไรเงี้ยมีหมดเลยเก๋ๆแบบคลาสสิกง่ายๆน่ารักจังเอาไว้ใส่พวกแบบเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยได้กางเกงขาสั้นอันนี้เป็นแบบสไตล์โกลนี่มากทุกคนถูกต้องแล้วก็กับเสื้อคู่กันในราคาแบบเซตหนึ่งอะเสื้อกับกางเกงอะ26,000 วอนถูกต้องเลยและมีความเป็นแบบเรียบแต่หรูโก้แต่มาก เอาไปเลยค่ะ1เซต아니 괜찮아요. 이거 빼도 되는 건가요? 카드 빼도 되는 건가요? 감사합니다. ก็คือไม่ถึงสักทีนะคะโกลนี่ที่ฉันใฝ่ฝันโดนตกโดยร้านเมื่อกี้ไปก่อนเป็นร้านที่เขาบอกว่ามันมีหลายสาขานะนอกจากที่ซองซูด้วยแต่ว่าเบสเพิ่งเคยมาเดินอย่างเงี้ยครั้งแรกเราก็รู้สึกว่าของข้างในอ่ะมันน่ารักดีมีทั้งเสื้อผ้า gift shop ใดๆแล้วก็ราคาโอเคเลยแบบไม่ได้แพงหูฉีกเลยนะคะซองซูสำหรับเบสก็ยังเป็นย่านที่แบบว่าคึกคืนอยู่เหมือนเดิมนะคะมีของขายฉ่ำแบรนด์แต่ละแบรนด์ก็คือเอาของมาเติมมาลงกันแบบสุดๆด้านหลังเบสนี้ก็จะเป็นช็อป Stand Oil นะคะเผื่อใครแบบเป็นสาวกก็คือมาตำกันได้ตอนนี้เรากำลังมาถึงที่หน้าบูธของโกลนี่และทุกคนเป็นแบรนด์ที่เราแบบ love มากๆจริงๆคือเก็บทุกคอลเลกชันเลยอะต้องบอกก่อนว่าเป็นแบบเสื้อผ้าลายแบบคลาสสิก basic นะแต่ว่าเบสอะชอบมากเพราะว่ามันอุ้ยมันใหญ่มากนึงนะคือราคามันแรงจริงเธอเสื้อยืดตัวเป็นพันแต่ว่ามันใส่ได้โคตรจะคุ้มเดี๋ยวพาไปทุกคนถึงโกลนี่แล้วรอเรียกคิวที่จะเข้าไปดู pop-up ข้างในนะทุกคนโกลนี่เป็นอย่างนี้ตลอดเลยก็คือว่าคนจะเยอะจะแยะจะต้องมานั่งแบบ waiting เป็น waiting list กัน 5:30 แล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยก็จะกินข้าวเช้าก่อนอยู่ตรงหน้า pop-up พอดีเขาบอกว่าใช้เวลารอประมาณแบบ 30-40 นาทีก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้เรียกแล้วอ่ะมันจะเด้งเข้ามาในมือถือเบสก็คือค่อยเข้าไปที่ pop-up กันคงแบบไปสอยอะไรมาหน่อยเพราะว่ามาถึงตรงนี้ก็ต้องซื้อเนาะแล้วเขาก็ให้น้ำมาด้วยทุกคนโกลนี่เห็นไหมแล้วก็มีพัดมาให้เป็นพัดของโกลนี่เลย น่ารัก คนข้างหลังเบสที่กำลังเดินไปเนี่ยออกไปเนี่ยก็ใส่แบรนด์โกลนี่เหมือนกันก็บอกแล้วว่ามันดัง ก็สั่งเป็นยุคเคจังไปนะคะร้านนี้มันจะเป็นร้านที่แบบว่าขายพวกอาหาร ง่ายๆของเกาหลีที่เป็นแบบคิมบับหรือว่าเมนูแบบพวกชยุกปุกกึมก็จะเป็นเขาเรียกหมูผัดซอสโคจูจังอะไรเงี้ยอาหารสไตล์ที่มันกินง่ายๆแล้วก็ราคาย่อมเยานะคะเป็นแฟรนไชส์ก็มากินกันได้ชื่อร้านว่าอะไรนะเบคก็ลืมเดี๋ยวขึ้นชื่อไปให้ละกันแบบหาได้ทั่วโซลเลยแหละมาแล้วค่ะโกโกวา เบสจะแบบพูดไม่ได้เต็มเสียงนะเพราะเบสกลัวเบสเสียงดังอยู่ในร้านอาหารเนาะเดี๋ยวจะ insert ยุกเกจังให้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าไงเดียต้มๆอ่ะแกงเนื้อฉีกใช้คำนี้แล้วกัน ข้าวเช้าตอน5 โมงเย็นคือตอนแรกมันก็มี moment แบบหิวข้าวอยู่นะตอนระหว่างนั่งมาอะไรเงี้ยไปประมาณเริ่มไม่หิวละ โซะ อร่อยอยู่ ยุกเกจังเป็นอีกหนึ่งแกงที่เบสชอบมากๆเลยนะเวลามาสั่งร้านอาหารทั่วไปที่เกาหลีอะแต่มันจะเป็นเนื้อนะทุกคนยุกมันเป็นเหมือนภาษาฮันจามั้งมาจากรากศัพท์จีนที่แปลว่าเนื้อนะคะก็เลยเป็นชื่อที่มาของคำว่ายุกเคจัง เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวตัดภาพไปตอนช้อปปิ้งเลยว่าถูกอุ้ย อย่าบอกนะว่าฉันจะต้องไปแล้วเหรอ ให้ไปที่ร้านเลยตอนนี้จะบ้าเหรอแป๊บนึงโอเคเดี๋ยวรีบกินก่อน น่ารักมาก โอ้ my god โกลนี่นะคะทุกคน โอเคอันนี้คือที่เราเล็งว่าเราจะมาสอยนะคะทุกคนเป็นเสื้อกล้ามราคาร่วมพันแต่ว่าทรงสวยแล้วก็ใส่สบายมากแบรนด์นี้แนะนำเลือกไม่ถูกทุกคนตอนนี้ของเบสอะเบสกำลังคิดว่าเบสอะควรจะซื้อไซส์ S หรือ M ดีคือมันต่างกันไม่เยอะแหละ S มันจะพอดีตัวแต่ถ้า M มันจะแบบหลวมนิดนึงแต่ก็เซ็กซี่ดี ทุบมาแล้ว2ตัวสรุปคือจบที่ไซส์ M M มันจะมีความยาวกว่าก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นคนที่แอบมีพุงน้อยอะก็เลยเอา M มาปิดพุงดีกว่า เดี๋ยวกำลังดูแบบกระโปรงไว้เพิ่มว่ามีกระโปรงแบบเข้าเซ็ตกันไหม 1파운드짜리일까? 네. เช้าไม่เช้าจริงๆแล้วมันก็แอบบ่ายๆเย็นๆแล้วของวันเสาร์นะคะทุกคนวันนี้เราก็ มาอยู่ในต่างจังหวัดเกาหลีสักที่หนึ่งขออนุญาตไม่ระบุ <laughs> ว่าเป็นจังหวัดอะไรแต่ว่าก็ไม่ได้ไกลโซลมากนะคะมาหาแฟนเนาะแล้วก็เดี๋ยวนี้จะไปซื้อกับข้าวมาทำอะไรกินกันก็เลยจะต้องไปแวะมินิมาร์ทนะคะไปดูว่าเราต้องซื้ออะไรบ้างมี list มาอยู่ว่าต้องซื้ออะไรเพราะที่เหลือเราสั่งแบบออนไลน์มาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะปกติแบบเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์เบสหลังๆมาเนี้ยไม่ค่อยได้เป็นวันที่ไปทำคอนเทนต์ข้างนอกหรืออะไรมากด้วยความที่ทุกคนช่วงนี้เกาหลีคือแบบร้อนมากนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครมาให้แบบเว้นช่วงกรกฎาสิงหาจะเที่ยวสนุกกว่าคือถ้าจะมาเกาหลีเบสแนะนำว่ามาทีนึงอะปลายกันยาหรือเข้าตุลาไปแล้วจะเป็นช่วงอากาศที่แบบดีมากๆก็คือแบบเย็นสบายเป็นอากาศที่คนไทยใฝ่ฝันด้วยแหละมาช่วงนั้นกันน่าจะโอเค happy กว่านะสำหรับคนไทยเสาร์อาทิตย์หลังๆมาคืออยากให้เป็นวันพักผ่อนของเบสจริงๆเพราะเบสก็เหนื่อยมากในวันธรรมดาคือด้วยความที่ นอกจากงานแบบ influ ที่เบสทำอ่ะมันก็มีงานอื่นที่เบสทำอยู่ด้วยทุกคนช่วงนี้ซึ่งมันแบบแทบจะแบ่งเวลาพักผ่อนให้ตัวเองไม่ได้แล้วมันก็เสียสุขภาพนะคะก็เลยเลือกให้แบบวันที่เป็นวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยที่อยู่กับเขาอ่ะก็จะเป็นวันที่แบบว่าไม่ได้ทำอะไรมากสักเท่าไหร่ส่วนมากก็ใช้เวลาด้วยกันแบบว่าอยู่ที่บ้านอะไรอย่างงี้เรากำลังจะถึงคาเฟ่แล้วนะคะทุกคนเอ้ยเรากำลังจะถึงหมาดแล้ว แต่งตัวตอนนี้คือแบบเหมือนอยู่ที่ไทยแบบ 100% เลยก็คือเสื้อกล้ามกางเกงผ้าร่มใส่สบายๆนะคะแบบนี้ได้เลยถ้าคุณจะมาช่วงกรกฎาสิงหานะ ตอนนี้เราอยู่กันที่มาร์ทถึกหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่ชื่อว่า Home Plus ของที่เกาหลีนะคะ ซื้ออันนี้ไปกินไว้แบบผัดกิน ดีกว่ามาล่าช่างกัวแบบสำเร็จรูปทุกคนสัก2อันไหม เผื่อ ซึม แล้วก็อีกอันที่ต้องมีในวันนี้ก็คือคิมหรือว่าสิ่งที่เรียกว่าสาหร่ายนะทุกคนคือเบสกับแฟนอะไปซื้อไอตัวกุ้งแบบกุ้งทะเลแล้วก็อุนางิคืออะไรไม่ใช่อูนิไปซื้ออูนิมานะก็จะมากินกันกับจ้ำกับสาหร่ายแล้วก็ต้องมีวาซาบิแล้วก็ต้องมีคันจังด้วยก็คือซอสแบบ feel ซีอิ๊วขาวบ้านเขาไม่ใช่บ้านเรากำลังหาดูอยู่ว่าซีอิ๊วขาวบ้านเขาอยู่ไหนเอาไปทำอะไรชุบแป้งทอดหรอวะ
저희 회랑 먹을 간장을 좀 추천해 줄 수 있을까요?
회랑 먹을 간장을요?
네, 일식용이 어떤 거 사면 될까요?
일식용 간장, 어? 회랑 먹을 간장.
간장을 6번 쪽에 서
추천해 달래.
어?
어 떤 걸 먹어 야
추 천 좀 해 줄 수 있을까요?
간장.
저희가 다 먹어본 게 아니라서. 아, 일식용이요. 그 원래는 뭐 한국분이 어떤 거 많이 드시죠? 이건가? Is it?
ตอนนี้ได้สิ่งที่อยากได้แทบครบแล้วนะคะเหลือสาหร่ายแล้วก็ของเล็กๆน้อยๆที่เป็นของใช้ทั่วไปเดี๋ยวรีบไปซื้อกันแล้วก็รีบกลับบ้านเพราะว่าเดี๋ยวมันจะร้อน
저 쓰레기통 좀 네.
เช้าวันอาทิตย์นะคะทุกคนก็ตอนนี้ไม่เช้าแล้วเป็นช่วงบ่ายแล้วแต่ว่าเรามีนัดเดทถึงวันนี้นะคะก็เลยมากินข้าวกันก่อนแล้วก็วันนี้เป็นวันครบรอบ100วันของคู่เรา <laughs> มันจะเป็นการนับแบบเกาหลีก็คือแบบครบรอบ100วันอะไรอย่างงี้นะซึ่งก็มากินข้าวกันแล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปนะคะร้านนี้เห็นเขาบอกว่าเป็นร้านดังแล้วก็คนรีวิวแบบว่าฉ่ำมากคนเกาหลีอ่ะคือมากินร้านนี้กันซึ่งมันเป็นร้านสไตล์แบบว่าติ่มซำอาหารจีนก็เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้จะกินอะไรแล้วเดี๋ยวป้ายยาพิกัดทุกอย่างไว้ให้ใน description box เช่นเดิมนะจ๊ะ 뭐 시킬 건데?
그럼 청경채랑
응. 어, 실롱파 좋아.
탄탄면 하나 시킬까? 아니면 우육탕면? 우육탕면, 탄탄면.
탄탄면. 일단은 우육탕면도 괜찮은 것 같은데.
그럼 우육탕면이랑
응.
새우 완탕면이랑
응.
소룡포 이렇게 시킨다?
어, 그래. 그렇게 합시다. ว้าว เป็นเกี๊ยวนะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นแบบว่าซุปเนื้อนะคะ
나 한번 만약에
이렇게 해야 되네. 음,
음. 그런 밥 먹어야 돼?
음?
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปถ่ายรูปกันนะคะทุกคนก็ที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่มาตามพยอนอูซอกนะ <laughs> เพราะว่าพยอนอูซอกก็คือเคยมาถ่ายที่นี่เหมือนกันนะคะ จะเป็นแนวแบบโพลารอยด์
변호사 왜 가?
그래서 왜 나와? 왜냐면 변우석이가 여기서도 찍었어 예전에는.
뭘?
โอเคก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ถึงแล้วทุกคน ชื่อว่า 45 ID Polaroid นะคะ มันก็จะเป็นถ่ายรูปแบบว่ารูปโพลารอยด์นั่นแหละ แล้วก็เป็น self cam ทุกคนก็ถ่ายเองได้อะไรได้ แล้วก็mood มันดีมากๆ เราดูเล็บมาแล้วเดี๋ยวไปดูกัน จะให้ทุกคนดูเห็นกับตา <laughs> อ๋อ
프리시아도 있어, 프리시아.
프리샤 알아? 알아?
뭐, 바스키아. 바스키아 알아?
몰라.
바스키아 얘 엄청 유명한.
아, 진짜?
앤디 워홀은 앤디 워홀은 뭐지?
하나, 둘, 셋. 하나, 둘, 셋.
มาแล้วทุกคนน่ารักมาก เป็นไงคะ เป็นโพลารอยด์แบบนี้ ราคาก็ถือว่าแรงๆหน่อยนะ ใบละประมาณ200กว่าบาท กินไอติมต่อนะคะทุกคนหลังจากที่ถ่ายรูปมาเสร็จแล้ว เราสั่งเป็นรสชีสมาหลังจากที่ไปถ่ายรูปมาเมื่อกี้นะคะ
호주차 마시네.
บาสรูปที่ไปถ่ายเมื่อกี้ใช้เวลาถ่ายกันประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอยู่นะทุกคนคือมัน retouch หน้าไม่ได้ มันใช้คล้ายๆเหมือนเราไปถ่ายแบบ 인생 네컷 ก็คือแบบว่าที่เวลาเราไปเข้าตู้ถ่ายรูปสติกเกอร์ปกติเลย แต่ว่าอันนี้จะมีคนถ่ายให้ แล้วก็จะแก้ไม่ได้ เพราะว่าด้วยความที่เป็นรูปโพลารอยด์เนาะ มันก็จะแบบถ่ายปุ๊บปั๊บเราก็ต้องแบบ next shot ได้เลยอะไรอย่างงี้ ก็สนุกดี แล้วก็เขาอะจะสแกนรูปให้ด้วย แต่ว่าหลังจากที่สแกนต้องใช้เวลามา3วันรูปถึงจะออกมา เขาก็จะส่งให้ผ่านอีเมล นั่นเองนะจ๊ะ แต่ว่าน่ารักมาก เดี๋ยวเราขอพักกินไอติมกันก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ร้อนมาก เกาหลีคือแบบยังไม่หายร้อนเลยทุกคน น่าจะประมาณเดือนหน้าถึงจะรู้สึกว่าอากาศเย็นขึ้น อร่อยดีนะ ถ้าใครชอบแบบไอติมเป็นเหมือนคล้ายๆ soft cream หน่อยๆ ร้านนี้ชื่อว่าอูยูนินะคะ เราย้ายโลกันนะคะ ทุกคนตอนนี้มาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ที่เป็นสถานีที่ใหญ่ที่สุดในกรุงโซลเลยนะ เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าไงมีการจัดการแล้วก็โดยสนับสนุนโดยรัฐบาลนะคะแล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดการแบบจัดงานแสดงใหญ่มาก เป็นพวก exhibition ด้วย ก็เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกัน เพราะว่าหาที่ลงไม่ได้จริงๆตอนนี้อากาศมันร้อนมากไปเดี๋ยวไปกันค่ะ สวยมาก
저
죄송합니다라고 했어요.
이사람 없나? 코가 똑같잖아. 내가 아니잖아.
อันนี้คือร้านตอนที่ไม่มีคนนะคะ จริงๆร้านนี้คนเยอะมากนะ อันนี้คือป้ายราคา ราคาคือดีมาก กินข้าวกันค่ะ ตัดภาพมาตอนเย็นเลย คือแอบไปแบบอาบน้ำแล้วก็เข้าบ้านมาเพราะว่าร้อนมากวันนี้ ก็มากินซัมเกียบซายนะคะ เป็นร้านประจำของเบส ชื่อว่าทนโจเซนะทุกคน ทีเด็ดเลยเนี่ยมันจะมีหมู2แบบที่ร้านนี้ก็คือหมูแบบ 8,000 วอนนะคะ ก็คือต่อ1คนเนาะ ซึ่งอันนี้เป็นหมูที่แบบว่าหมูนำเข้า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหมูเกาหลีอ่ะมันจะ 10,000 วอนต่อ1คน ซึ่งนุ่มกว่ามาก ถ้าเกิดว่าใครไม่ติดที่ราคามันต่างกันแค่ 2,000 วอนอ่ะ ก็ให้สั่งเป็นหมูเกาหลีไปเลยนะ ไอตัวราคาที่เป็น 10,000 วอน ดีมาก แล้วก็กินกับกิมจิของเขา คือกิมจิของเขาต้องเอามาผัดคู่กับอยู่บนกระทะนะ มันจะมีน้ำมันหมูอะไล่ลงมาแล้วมันผัดกับน้ำมันหมูอร่อยมาก กิมจิเธอดูเธอดู
먹어도 되지 않을까 이제?
먹을 수 있을 것 같은데 แล้วก็จิ้มซอสซัมจังของเขาคืออร่อยมาก โปะกันอย่างนี้ทุกคน มีกิมจิ มีข้าว แล้วก็มีซัมจัง แล้วก็หมูอยู่ข้างบน ที่สุด อ้าว 맛있어.